เมื่อกี้ป้าแกก็บ่น
ครับ
มันก็จะจ้องจะมาจับกันเลยเนาะ แถวออฟฟิศหนูก็ล็อกล้อตลอด
จุงกะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาดูตำรวจจราจรกลางมาล็อกล้อรถชาวบ้านเขา ครับผมว่าไม่ถูกต้องนะครับคือคุณเลือก ที่จะล็อกถ้าเกิดว่าล็อกคุณต้องล็อกให้หมดครับทั้งซ้ายทั้งขวามันก็มีหมดนะครับ แต่ตอนนี้เขาปรับเป็นพินัยกรรมแล้วเป็นพินัย ในเมื่อคุณล็อกตรงนี้นะผม เห็นด้วยว่าคุณล็อกนะใช่ถูกต้องครับแต่คุณกวาดไหมหน้าบ้านของคุณอ่ะคุณกวาดไหมหน้าบ้านของคุณอ่ะเยอะมากกว่านี้ครับจอดเป็นร้อยเท่าเลยครับ ครับ เอาขอเอาสักนิดนึงหรือท่านจะไป ก่อนผมก็ดีนะ ได้ลงแล้ว คุณพี่ล็อกล้อ
ครับผม
ครับ
ครับ
อันนี้คือล็อกล้อตรงนี้ใช่ไหมพี่ล็อกล้อทั้งหมดหรือไม่หรือว่ายังไงครับ
อ๋อคัน
ปรีชา สอรีครับ
นี่ไง
นี่คือว่าพี่ล็อกล้อเนี่ยคือพี่เลือกล็อกจะเฉพาะตรงนี้หรือว่าพี่ล็อกทั่วไปครับ พี่ตอบผมหน่อยครับพี่เดี๋ยวก่อนพี่เนี่ยคันนี้เขาก็จอดเหมือนกันนะครับพี่เขาจอดหมดเลยฝั่งนู้นเขาก็จอดหมดเหมือนกันนะครับพี่เดี๋ยวตอบผมหน่อยครับตอบผมสักนิดหนึ่ง คือว่าหน้าบ้านของพี่เหมือนกันนะหน้าโรงพักของพี่จอดเป็นร้อยคันเลยครับ พี่ทำไมไม่เลือกคุณเลือกแค่ล็อกล้อตรงนี้ใช่ไหม หน้าบ้านพี่จะเยอะเลยครับ
ถ่ายอย่ามาถ่ายพี่
เอ้าไม่ถ่ายได้ยังไง
อย่าถ่ายครับอย่าถ่าย
เอ้าไม่ถ่ายได้ยังไงคุณปฏิบัติหน้าที่ไหม คุณเลือกล็อกแต่ตรงนี้หรือว่าคุณเลือกล็อกทั้งหมดหน้าบ้านของคุณอ่ะเยอะมาก
ล็อกทั้งหมดครับล็อกทั้งหมดครับ
ที่ซอยข้างสอนอของคุณน่ะ
ครับล็อกครับ
แทบจะเดินไม่ไหวแทบจะเดินไม่ได้
ครับผม
รถวิ่งได้ไหมที่บ้านหน้าบ้านของคุณน่ะหน้าสอนอของคุณน่ะ
ครับได้ครับ
คุณเลือกแต่ล็อก ตอนนี้ปรับเป็นพินัย
ครับผม
ครับช่วยไปล็อกข้างสอนอคุณด้วยนะ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับพี่ที่
ครับ
ถือที่ว่า แนะนำการ
คือว่า มันเห็นแล้วก็สงสารพี่น้องเขาจอดรถนะครับ
แนะนำการปฏิบัติดีมากครับผมขอบคุณ
อันหน้าบ้านของคุณน่ะช่วยหน่อยครับ
ครับผม
ที่ผมเห็นอยู่นะครับหน้าบ้านของคุณน่ะเยอะมากครับ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
นี่ครับคือการล็อกล้ออยู่ตรงนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับ จริงๆ ไม่ว่าหรอกคือว่ามันแบบว่ามันเห็นแล้วมันน่าเกลียดนะครับคือใครเห็นรถประชาชนเขาเนี่ยมันติดตรงไหนนะผมว่าไม่เห็นว่ามันติดนะรถตรงนี้นะไม่ติดเลย
มันยังเป็นช่วงเวลาที่มันยังไม่ติดนะ
ครับ แต่ว่า
วันนี้วันเสาร์เนี่ย
ครับแต่ว่าหน้าบ้านของเขาน่ะตรงที่หน้าบ้านของเขาตรงที่สน.ของเขาน่ะเยอะกว่า ไอ้ที่ไอ้นั่นอีกนะครับ เยอะกว่าอีก อันเนี้ยมาถ่ายรถผมครับมาถ่ายรถผม อ่ะทำไม
เดี๋ยวนะพี่นะ
ครับทำไมฮะ
ขอบคุณมากนะพี่นะ
ทำไมต้องขอบคุณคือว่าหน้าบ้านของคุณอ่ะคุณต้องทำด้วยไม่ใช่ว่าหน้าบ้านของคุณไม่ทำ
ไม่หรอก ไม่หรอกไม่หรอก ครับ
มาทำแต่บ้านทางบ้านชาวบ้านเขา
ขอบคุณมาก
แต่หน้าบ้านของคุณอ่ะทำบ้างที่สน.น่ะ จอดติดตั้งเยอะ นี่ครับพี่น้องจะไม่ให้ผมขึ้นเสียงได้ยังไงครับ เนี่ยเอาต่อไปทำไมไม่ล็อกมอเตอร์ไซค์ทำไมไม่ล็อกตรงนั้นทำไมไม่ล็อก
ใจเย็น
ทำไมไม่ล็อกครับต้องล็อกให้หมดสิ รถจอดตั้งเยอะตั้งแยะข้างหลังผมมาเนี่ยที่เขามาจากข้างหลังเอารถข้างขวา ก็มีครับ
เอ้ยอันนี้จราจรอะไรทำไมใส่แบบเนี้ย
จราจรตรง อันนี้จราจรกลางเขาเรียกว่าจราจรกลาง คือนี่แหละครับคือให้เป็นธรรมแก่ประชาชนบ้างครับคือวันเสาร์วันอาทิตย์เขาก็จับใจจะ
เขาก็ทำมาหาแดกเออเขาก็ทำมาหาแดก
ใช้สอยเนาะ อุ้ยจะ ไอ้นี่ผมถ่ายทอดสดคุณอาจารย์ <laughs> บอกว่า ตั้งหัวสิงใช่ไหมฮะ ตั้งหัวสิง ครับน้องที่นั่งเป็นผู้อุปการะคุณของผมเขาก็ไม่เห็นด้วยนะครับ <laughs> จริงๆครับคือการล็อกล้อน่ะมันเขาเป็นสิทธิ์ของเขาเขาทำได้ครับแต่ว่า ให้อารมณ์อร่วย กับประชาชนหน่อยครับแล้วตักเตือนไอ้เพจไอ้ แอปขับดีนะครับแอปขับดีให้เขาโหลดมาแล้วก็ตักเตือนเขาไปครับ ตักเตือนเพื่อที่จะ ทำให้แบบครั้งนี้คุณทำนะ ตักเตือนเขานะ แล้ว <coughs> ประชาชนเขาจะได้ตื่นตัว นี่เราเคยโดนตักเตือนแล้วครั้งที่สองเขาก็คงไม่ทำอีกหรอกครับ ครั้งที่สองเขาคงไม่ทำอีกครับ แต่อันนี้ครับเป็นยังไงครับเลือกที่จะล็อกเลือกที่จะล็อกเอาจอดเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่หน้าบ้านเขาว่าเป็นไงเอาวันนี้เดี๋ยวผมส่งฟรีนะ ผู้อุปการะคุณของผมเขาไม่เห็นด้วยกับผมนะเชื่อไหมครับ ครับ
หนูรีบ
โอเครีบเดี๋ยวผมปะไป
ไปส่งหนูก่อน
ได้
เพราะว่ายาหนูน่ะ
โอเคครับคือ เดี๋ยวผมกลับมาแล้วจะไปถ่ายทอดอยู่หน้าบ้านตำรวจคนนี้ จราจรกลางที่โรงพักของเขาเลยจราจรกลางรถเขาจอดเยอะกว่า ตรงเมื่อกี้อีกครับเมื่อกี้แทบจะไม่มีรถที่จะจอดกีดขวางเลยนะครับแต่เขาเลือกล็อกล้อ มันมีอะไรอยู่ในใบสั่งหรือเปล่าพี่น้องมันคงจะมีใบสั่งที่ว่ามันมีอะไร มากกว่า ที่การเขียนหรือเปล่า ผมไม่เห็นด้วยนะครับการล็อกล้อที่ว่ารถโล่งๆแล้วก็มาล็อกแล้ววันเสาร์วันอาทิตย์ที่เขามาจับจ่ายใช้สอยอ้าวเหมือนกับอยู่ข้างๆเนี้ย ถ้าคุณล็อกก็ล็อกมันล็อกให้หมดเลยครับมาทางโรงพักเลยมาไล่ล็อกให้หมด แล้วหน้าบ้านของคุณอ่ะล็อกด้วยครับ หน้าบ้านของคุณอ่ะ เขาวางของขายอ้าวบนทางหลวงเขาบอกว่ายังไงครับห้ามวางของ บนทางหลวง ใช่ไหมมาตรา38 39ใช่ไหมแต่หน้าบ้านของคุณอ่ะแต่คุณไม่ยอมทำ มันเพื่อ <coughs> ใหญ่หอยซอยใหญ่หอยเซลกอคอแห้งครับ <coughs> พูดจนคอแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย พูดจนไม่มีเสียงตะคอกเขา ไม่ใช่ตะคอกอะไรขึ้นเสียงกับเขา <coughs> ให้มันเข้ากล้องครับ ให้กระบวนการนี้น่ะ ใช่ คุณทำถูกต้องคุณเลือกล็อกคุณมีอำนาจ คุณมีอำนาจแต่อำนาจที่คุณทำน่ะ ปราณีประชาชนบ้าง แต่หน้าบ้านของคุณน่ะกลับไม่ทำหรือมันมีนัยยะอะไรที่คุณไม่ทำ มันเป็นเพราะเหตุใดที่คุณไม่ทำหน้าบ้านของคุณ คุณทำไมไม่กวาดให้มันสะอาดก่อนหน้าบ้านของคุณน่ะข้างๆบ้านของคุณน่ะคุณต้องกวาดก่อน คุณต้องเก็บให้หมดก่อนก่อนที่จะไปทำ บริเวณนอกบริเวณนอกรถมันติดไหมรถมันไม่ติดแต่คุณที่เลือกจะล็อก ตามซอยที่ข้างบ้านของคุณน่ะ โอ้โห จราจรกลางครับอยู่ติดกับปากคลองตลาดครับไอ้ตรงนั้นน่ะหน้าบ้านของคุณน่ะ ตรง เขาเรียกอะไรนะตรงจราจรกลางน่ะ ตรงนั้น ซอยตรีเพชรนะครับ เลยวัดเรียบมาหน่อยนะครับไอ้ตรงแยก ตรงนั้นนะครับนั่นคือบ้านเขาครับอันนั้นคือสน.เขาครับ แต่เขาเลือกทำ เลือกล็อกไหมครับหรือเขาไม่ได้เลือกล็อกครับ รถจอดเป็นร้อยครับตรงนั้นครับ มอเตอร์ไซค์ก็จอดเป็นแถวครับถ้าล็อกก็ล็อกให้หมดสิครับ เดี๋ยวผมกลับมา แล้วผมจะถ่ายทอดอีกทีหนึ่ง แล้วผมจะเข้าไปที่ สน. ที่จะพูดถึงว่าตรงนี้มันสมควรที่จะล็อกไหม และคุณจะเลือกล็อกแต่ประชาชนซื้อของ อ้าว เขาจอดไปซื้อยาครับ ตรงนั้นเป็นร้านขายยาครับ ถ้าเขาไม่ป่วย เขาคงไม่จอดหรอกครับ โอเคครับ จุงกะครับ พี่ไกรถิ่น และจุงกะครับ พี่นิรันดร์ครับ จุงกะโลมาเนาะครับ จุงกะทุกๆ คนเด้อครับ จุงกะสมพรครับ จุงกะปูเปรี้ยวครับ ครับ ก็ <coughs> ทุกๆ คนที่ผมไม่ได้เอ่ยนะครับ จุงกะทุกคนเด้อครับ คือมันอึดอัดตันใจ คือว่ามันแบบว่ามันเห็นแล้วมันขม้งตานะครับ คือคุณล็อกแต่ชาวบ้าน แต่ในบ้านตัวเองคุณไม่ล็อก มันอะไร มันมีนัยยะอะไรกับใบสั่งหรือเปล่า ครับ โอเคเนาะครับ จุงกะทุกๆ คนเด้อที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะครับ ขอเสร็จสิ้นแค่นี้ ผมขอไปส่งผู้อุปการะคุณของผมก่อนครับ เพราะว่าผู้อุปการะคุณของผมน่ะ ก็รีบเหมือนกันครับ โอ้ ยายคอ ยายត្រូវម៉ែឪបងប្អូនអើយណោ ឡើងចិត្តទៅ បានយាយរឿងនេះហើយ ឡើងចិត្តខ្លាំង គឺវាធ្វើអុយក៏ធ្វើឲ្យត្រូវបែបត្រូវ គន្លងក្លង បនឆុងបននេះជីក្តីណូ ឯងក៏ធ្វើ ក៏ធ្វើមើលតែខាំ អាណាខាំបានក៏ខាំเนาะ โอเคครับ ขอฝากไว้นะครับ ฝากไว้ให้คิดครับ กวาดหน้าบ้านตัวเองให้สะอาดก่อน ก่อนที่ไปกวาดที่อื่นเนาะ จุงกะ បាយអូបងប្អូន។